สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่ทองดำจ้า พี่ทองดำขึ้นมาแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขึ้นมาทีหลังเพื่อนคุณแม่เก็บข้าวไว้ให้อยู่ อร่อยไหมคะ อร่อยใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันมาดูพี่ทองดำกินข้าวกับ เอฟ ซี ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขากินอิ่มหมดแล้วค่ะ ขึ้นมาทีหลังค่ะ โอ้ยหิวมากเลยลูก ดูค่ะ กินใหญ่เลย ข้าวสวยร้อนๆคลุกกับหัวอาหารเปียกค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ